วางมือทางการเมืองแต่ผมเชื่อว่าลุงป้อมยังไม่วางมือ และลุงป้อมจะมีบทบาทที่สำคัญ ในอดีต ปัจจุบัน และแน่นอนในอนาคตลุงป้อมก็จะมีบทบาทสำคัญต่อไป นะครับจนถึงชีวิตจะหาไม่เพื่อรับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนและยืนยันเกมนี้นะครับไม่ใช่แค่ลุงป้อมนกรู้มีมากกว่านั้นแน่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสถานการณ์ของการเมืองตอนนี้พรรคการเมืองต่างๆก็ไปทำการลงสมัครเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยได้คะแนนสำหรับ คะแนนของพรรคตอนนี้ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของคน นะครับซึ่งแต่ละคนก็ได้ปาร์ตี้ลิสต์ได้คะแนนเสียงกันมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ที่น่าสังเกตคือลุงป้อมหายไปไหน
ที่
ไม่ต้อนรับคนล้มเจ้าค่ะ
ถ้าอยากด่ากันเดี๋ยวคุณพี่มาตั้งคิวใหม่เนาะโอเค รักหรือไม่รักไม่เป็นไรแต่ว่าเราอย่าใช้ความรุนแรงกันเลยนะคะ
ก็พี่จะถามว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญเขาให้มาแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
ถล่มคุณพี่โกรธมากแล้วคุณพี่รู้ไหมว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีข้าราชการสตงไม่มีระดับผู้บริหารแม้แต่คนเดียวที่ถูกลงโทษคุณพี่ทราบไหมคะ
เขาก็อยู่ในกระบวนการ
ทราบไหมคุณพี่ไม่คุณพี่ทราบไหมก่อน
อย่างนี้คุณพี่น่ะตามข่าวในเชิงลึกคุณพี่ไม่ได้ตามข่าวแค่หน้าสื่อแผ่นดินของพี่งบประมาณภาษีของพี่พี่ก็เสียดายเสียดายไม่ต่างกับคุณไอซ์แต่คุณไอซ์อ่ะ
โอเค ดังนั้น ให้ไอตอบก่อนนะคะพี่ โอเค
มักจะแสดงออกเรื่องความเสียดายคุณไอซ์มักจะไปหยิบประเด็นความเสียหายในสังคมหยิบขึ้นมาพูดทั้งที่คุณไอซ์ไม่ได้มีแค่หน้าที่พูดคุณไอซ์มีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเข้าไปจกเข้าไปหยิบหลักฐานออกมาจกมาตีหยิบให้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณไอซ์มาด่าเรื่อง
ที่ไม่ใช่ค่ะคุณพี่
แต่คุณไอซ์หาหลักฐานอะไรก็ไม่ได้เลย
ก็อยากให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยดำเนินกับดิฉันตรงไปตรงมาอยากให้ดิฉันติดคุกไวๆถูกต้องไหมคะดิฉันก็เหมือนกันดิฉันก็อยากทำให้คนที่ผิดเนี่ยเข้ากระบวนการยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันไม่ใช่เลือกปฏิบัติแค่กับพรรคประชาชนค่ะพี่
คนไม่มีการใช้โทรโข่ง
ค่ะ ใช่ ก็สู้เสียงคุณพี่ไม่ไหวจริงๆค่ะก็คุณพี่แวนใส่ดิฉันอย่างนี้ดิฉันกลัวค่ะขอโทษนะคะคุณพี่กลัวจริงๆคุณพี่อย่าด่าเลยจะร้องไห้
แล้ววะพี่น้องเอ้ยกาส้มล้มเถ่าเบอร์46ปื้ยบัดที่นี่คัก อย่าลืมพากันไปเปลี่ยนประเทศไปในทางที่ดีเด้อ กาส้มล้มเถ่า สิล้มได้ซ้ำใด ข่อยกะด่าหลายพรรคมาหลายเติบเด้ ข่อยก็อยากสิด่าแบบพรรคส้มยามเขาเฮ็ดบ่ได้ ลองเลือกมาเบิ่งดู พี่น้อง เฮาค่าแต่ด่าพรรคนั่นพรรคนี้มาหลายแล้ว ก็ลองให้ส้มนั่น ขึ้นมาเป็นจัก4 ปีเขาเฮ็ดบ่ได้ด่าโลด ด่าพรรคคือจังด่าพรรคอื่นนี่เสีย แต่เขาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็นำด่าเลย ลองเบิ่งเนี่ย8 กุมภาเนี่ยลองเบิ่ง ภาษากายภาพเขาน่ะเขาสิล้มเท่าได้อีหลีบ่ว่าเขาสิเฮ็ดได้จังที่เขาเว้าบ่ข้อยก็อยากเบิ่งคือกันล่ะ คนเฮาอย่าเบิ่งแต่คำเว้าเฮาต้องเบิ่งการกระทำให้โอกาสเขา4 ปีพี่น้อง ข้อยก็อยากเบิ่ง บ่แม่นว่าข้อยบ่อยากเบิ่งว่าเอาดีจังนโยบายแบบนั้นนโยบายแบบนี้ จะล้มเทาล้มเทากาส้มล้มเทาเบอร์46ข่อยอยากสิเบิ่งก็นะ ว่าสิ่งที่มันเว้าไว้นี่มันเฮ็ดได้อีหลีบ่บ่ว่าสิเป็นเงินผู้ถอกผู้เฒ่าการศึกษาอีหยังก็สร้าง บ่ว่าลดปัญหาการจุดเผาของชาวนาราคาการเกษตรข่อยอยากสิเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดได้น้อยได้หลายปานใด
พรรคด้อยค่าทหาร
ฮะอะไรนะน้ำที่สั่งได้นะครับลูกค้าอ่ะ
ขอบคุณจ้า
นี่
หนูได้ข่าวคนละครึ่งเฟสสองไหม
อ๋อคนละครึ่งเฟสสองอะเหรอครับเออเนี่ยผมโคตรเสียดายเลยตอนแรกอะผมกะว่าจะได้แล้วเนี่ยเออแล้วมันก็ยุบพรรคไป
เออเออเออ แล้วก็ไอ้พรรคแดงด้วยที่บอกว่าจะให้ 10,000
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่ตอนแรก11,000ก็จะได้เหมือนกันเนี่ยบิดมาสองพรรคแล้วเนี่ยน่าเสียดายนะครับ
ใช่ เป็นเพราะอีพรรคส้มเลย เฮ้ย น้องเขาเป็นไรอ่ะ
อ๋อไม่มีไม่มีอะไรครับไม่มีไม่มีไม่มีอะไรครับอ๋อพอดีน้องเขาโมโหหิวนิดหน่อยครับอ่ะ
โอ้ตกใจหมดเลย
แย่เนาะไอ้ส้มโอ้โหพี่
ใช่แย่มาก
ผมรับไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ไอ้พรรคด้อยค่าทหารด้อยค่าทหาร
ฮะอะไรนะ อ๋อด้อยค่าทหารด้วยไปเอามาจากไหนครับที่บอกว่าด้อยค่าทหารเนี่ย
อืมอืม ก็มันพูดว่าทหารมีไว้ทำไม
อ๋อทหารมีไว้ทำไมที่เขาพูด
เออ ใช่
อ๋อนี่ดูมาจากไหนนะครับ
คลิปที่ตัดมาในไลน์
คลิปที่ตัดมาในไลน์อ๋อคลิปที่มาตัดมาในไลน์ด้วยอ๋อตอนที่เขาอภิปรายเต็มๆนี่พี่ได้ดูไหมครับ
อืมอืม โอ้ย ไม่ดูหรอกไม่มีเวลา
อ๋อไม่มีเวลาดูอ๋อเข้าใจได้อ๋ออะอะไรนะ
ถูก แล้วไอ้พรรคนี้ก็ล้มเจ้าด้วย ล้มเจ้าไง
ล้มเจ้าด้วยอ๋อล้มเจ้าเขาบอกตอนไหนครับว่าเขาจะล้มเจ้า
ใช่ มันล้มเจ้า ก็มันจะแก้112
อ๋อแก้112ยกล้มเจ้าอ๋อเข้าใจครับเข้าใจอ๋อเออแย่จริงๆส้มโหพี่ผมรับไม่ได้เลย
เออใช่ แย่มากอย่าไปเลือกมันนะ
ผมไม่เลือก
ทำไมไม่เอาพรรคส้มครับพรรคส้มล้มเจ้าครับจบไหมครับ ใช่ค่ารำคาญ พรรคส้มล้มเจ้านะครับเอาง่ายๆไม่เอาครับจบ พรรคที่ไม่ล้มเจ้าเลือกมาเถอะเลือกไปเถอะผมไม่เคยรังเกียจหรอกนะครับ เห็นด้วยครับน้าโต้งแต่พรรคส้มล้มเจ้าไม่เอาครับจบ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง
มีแต่ข่าวด้านดีๆของพรรคส้มนะครับ ล่าสุดป้ายหาเสียงนะครับของพรรคเพื่อไทยนะฮะเขต 14 บางกะปินะครับ โดนทีมงานติดตั้งป้ายนะฮะซึ่งเราก็ต้องบอกว่าเราเข้าใจ คุณจะบอกว่าไม่ใช่ทีมงานสส แต่เป็นผู้รับเหมาติดตั้งป้าย แล้วใครจ้างล่ะฮะ การจ้างเนี่ยบีบงานกันยังไง บอกยังไงว่าวิธีไปติดเนี่ยเฮ้ยถ้าเจอเสาต้นนี้เนี่ยมึงขยับไปต้นอื่นนะอย่าไปทำลายป้ายคนอื่นหรือเปล่า หรือบอกติดแม่งไปเหอะนะฮะใครขวางก็ทำลายแม่งซะ อยากรู้จังฮะ ว่าสสหรือทีมงานพรรคประชาชนเนี่ยที่บรีฟงานของผู้รับเหมาเนี่ยทำยังไง ไปบีฟยังไง ถึงต้องทำลายป้ายคนอื่น เพื่อจะติดป้ายตัวเอง ฝากไว้ให้คิด
คนที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันตอนแรกก็มีข่าวว่าลุงป้อมเข้าโรงพยาบาล จู่ๆวันขึ้นปีใหม่ นะครับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ นะครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพาเพื่อนพี่น้องนะครับไปทำการเคารพ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยกเว้นพลเอกประยุทธ์ซึ่งเข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นองคมนตรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ดำเนินการเป็นการส่วนตัว นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับซึ่งตอนนี้ ก็ปกติไม่ได้ป่วย หนักแต่อย่างใด ในเชิงงานสังเคราะห์เราได้เห็นสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสถานการณ์ที่ว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับลุงป้อม ถามว่าลุงป้อมเป็นยังไงตอนนี้ นะครับ นะคนทั่วไปก็บอกลุงป้อมไม่มีแต่สุดท้ายก็ลุงป้อมก็มีการส่ง คนลง30กว่าคนเป็นเรืองกงเรืองไกลส่งเขตไป30กว่าคน นะครับลงสมัครในพรรคพลังประชารัฐถ้าสู้ต่อไปลุงป้อมก็คงจะแพ้ไม่ต้องบอกก็รู้ สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนนะฮะก็นักการเมืองก็มองอย่างนั้นนะ สื่อต่างๆก็มองงั้นลุงป้อมไม่รอดละ นะครับแต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ลุงป้อมเขาไม่ธรรมดา ลุงป้อมเขานกรู้ นะครับถามว่าลุงป้อมหมดภารกิจหรือยังนะลุงป้อมยังไม่หมดภารกิจลุงป้อมยังต้องไปต่อ นะมีสิ่งที่ลุงป้อมยังต้องไปต่ออีกยกหนึ่งยกใหญ่ๆเลย นะครับลุงป้อมนกรู้อะไรนะก็ใจเย็นแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ที่แน่ผมว่าลุงป้อมนกรู้ นะครับถึงขั้นไม่เป็นแคนดิเดต นะครับ นายกรัฐมนตรี นะให้ตรีนุช ขึ้นมาแทนนะครับ จะเอาหม่อมหลวงกรมานะแล้วก็จะมาเป็นแคนดิเดตชั่วคราว นะครับปัญหาของพรรคพลัง ประชารัฐมีปัญหาภายใน ปัญหาจากคนใกล้ชิดลุงป้อมนั่นแหละ นะครับก็เลยทำให้พรรคพลังประชารัฐวงแตกประกอบกับลุงป้อมนกรู้ จำคำผมไว้นะลุงป้อมนกรู้ ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น และการนกรู้ของลุงป้อมครั้งนี้จึงทำให้ลุงป้อม นะครับปล่อยข่าวว่าจะวางมือทางการเมืองแต่ผมเชื่อว่าลุงป้อมยังไม่วางมือ และลุงป้อมจะมีบทบาทที่สำคัญ ในอดีต ปัจจุบัน และแน่นอนในอนาคตลุงป้อมก็จะมีบทบาทสำคัญต่อไป นะครับจนถึงชีวิตจะหาไม่เพื่อรับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนและยืนยันเกมนี้นะครับไม่ใช่แค่ลุงป้อมนกรู้มีมากกว่านั้นแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ